เธอ ดูป้าคนนั้นสิ วันนี้ก็มาอีกแล้วอะ ฉันเห็นว่ามาหลายวันแล้วนะ มาทุกครั้งอะก็เห็นหยิบเอาขนมไปกิน แต่วันเนี้ยไม่หยิบเอาเข้ากระเป๋าตัวเองด้วย ทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ เอา นี่ป้า ป้าจะหยิบเอาขนมที่เราเอาไว้ต้อนรับลูกค้าหยิบเข้ากระเป๋าตัวเองแบบนี้มันไม่ได้นะคะ มันไม่มีมารยาทเลยอะ
ก็ป้ายเนี่ย เขียนว่าฟรี ก็แสดงว่าถ้าลูกค้าโครงการคนไหนเข้ามา ก็สามารถที่จะหยิบนี่กินฟรีได้ ป้าก็มาดูโครงการนี้เหมือนกันนะทำไมป้าจะหยิบไม่ได้
แล้วนี่ป้ามาดูโครงการของเราทุกวันอะหนูก็ไม่เห็นว่าจะซื้อเลยนะคะ ถ้าป้าเป็นลูกค้าที่นี่อะป้าก็ซื้อสักหลังสิคะ ถ้าเป็นแบบนั้นหนูก็ไม่ว่าเลยป้าสักคำหรอกค่ะ
เละหนู ป้าน่ะ มาซื้อ